นะคะ คุณขอบคุณมากนะคะ ที่ไว้วางใจส่งมาขายป้านาถค่ะ คุณพงเดช เหรียญ <coughs> 1 บาทตราแผ่นดิน 1 บาทตราแผ่นดิน 1 บาทรัชกาลที่ 5ตราแผ่นดินค่ะ แบบนี้นะคะ รับซื้อเหรียญละ เริ่มต้นค่ะ 300 บาท เหรียญนี้เขาบรรจุอะไรเยอะแยะเลยนะคะเขาเลี่ยมไว้แล้วเขาข้างในเขาบรรจุ <laughs> ทำจะไม่กล้าแกะเลยอะนะคะ มีแผ่นทองมีน่าจะเป็นของวัดอะไรเงี้ยมั้งคะเนาะแข็ง น่าจะเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจของเจ้าของเดิมอะ1 บาทรัชกาลที่ 5มา2 เหรียญ ห้าสั้นห้ายาว ไม่มีรอสออันนี้ห้าสั้นนี่ห้ายาว เนี่ยค่ะ เหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะคะ มีเท่านี้ก็ส่งได้ค่ะเขาส่งมา3 ชิ้น อย่างนี้ก็อย่างน้อยก็ต้องมี700แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะส่งได้ค่ะ ท่านมีอะไรที่ท่านอยากขายเป็นของสะสมของเก่าของโบราณอะไรประมาณนี้นะคะ ส่งมาได้ค่ะป้านาถยินดีค่ะ ยินดีรับนะคะ ยินดีตีราคาให้ส่งรูปมานะคะ ส่งรูปมาก่อนยังไม่ต้องส่งของมา ส่งช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปป้านาถจะพยายามตอนนี้ช่องทางการติดต่อป้านาถจะทำมีเยอะแล้วนะคะ ใต้คลิปทุกคลิปเกือบนะคะ เกือบทุกคลิปถ้าบางคลิปไม่นั่นก็ต้องขออภัย เกือบทุกคลิปป้านาถจะมีทีมงานอีกหนึ่งท่านนะคะที่ให้ข้อมูลช่องทางติดต่อที่ในคอมเมนต์นะคะ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ชื่อชวลิตบอกเลยนะคะ ติดต่อได้ค่ะทีมงานป้านาถเองนะคะเขาจะส่งนำบัตรนะคะ ส่งนำบัตรที่เป็นนำบัตรทีมงานป้านาถนะคะ เบอร์โทรแล้วก็เพิ่มเพื่อนในแอปบ้านเขียวได้เลยค่ะ ติดต่อมาได้เลย ถ้าป้านาถว่างมีเวลาป้านาถก็จะพยายามเข้ามาแล้วก็ส่งนำบัตรให้ส่งลิงก์ให้ลิงก์ข้อมูลช่องทางวิธีการส่งขายยังไง ติดต่อได้อย่างไร ตอนนี้ใครบอกว่าติดต่อป้านาถไม่ได้นะคะ ไม่มีแล้วค่ะ ติดต่อได้นะคะ ของป้านาถตอนนี้ติดต่อได้หลายช่องทางมากนะคะ หลายช่องทางวิธีการติดต่อ จากเมื่อก่อนนะป้านาถยอมรับ คนบอกว่าติดต่อป้านาถไม่ได้เลยเรื่องจริงค่ะ ติดต่อไม่ได้จริงๆเมื่อก่อน เพราะว่าป้านาถทำคนเดียวใช่ไหมคะทำคนเดียวแล้วไม่มีเวลาจริงๆป้านาถก็ไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์ ข้อมูลช่องทางการติดต่อก็ไม่ค่อยมี คนก็สงสัยอยู่ว่ารับจริงหรือไม่จริงทำไมติดต่อไม่ได้นะคะ ตอนนี้ติดต่อได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ